บ่ได้ ย่านคนว่าไม่ทันสมัย ก็แล้วแต่ตามใจ ได้ทุกทางบ่พอเจ้า ดอกวาสนาเก่าก็อีก
เด้อเดียงดางเด้อเด้อเดียงดางสวัสดีสบายดีเด้อท่านผู้ชมสู่หมองสู่บอล
สบายดีจ้าพี่น้องกับสบายดีมากสุขสุขคนจ้าพี่น้อง
สีผ้าพี่น้องไปเบิ่งหมอลำอีกพี่น้องเอ้ยคณะเก่าพี่น้องเอ้ย คณะอ่าดวงใจอิหยังประมาณนี้แหละเนาะไก่กระจำบ่ได้เนาะพี่น้อง
โคตรม่วนเลยพี่น้องเอ้ย
อืม
โคตรม่วนโคตรซึ้งเลยเพิ่นแสดงนะ
เดี๋ยว ไปถ่าเบิ่งถ่าชมนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ว่าสีม่วนสีมันมันได้เนาะมือนี่คนสีร้ายคือมือนั่นบ่เนาะ มือนั่นนะคนกะลายพี่น้องเอ้ยจนสีแบบ สิบ่มีหม่องนั่งเนาะมือนั้นเพราะ
หากว่าดาวเด้อคือสิคือสิบ่หลายเท่ามื้อนั้น
พื้นที่มัน เออพื้นที่มันแคบพี่น้องมือนั่นนะ มือ
มื้อนี้คือคนคือสิบ่หลายเท่ามื้อนั้นแต่ก็หลายอยู่ค่ะ
มือนี้นะพื้นที่กว้างเลยมือนี้
เพราะว่าตำอิดเนาะใครก็ไปหลายแหละเขาก็ได้เบิ่งน้ำอีนน้ำเลยเด้เขาก็บ่ไปเนาะ
อืม อ่ะพี่น้องก็ติดตามตอนต่อไปเดี๋ยวพี่น้องเด้อ ไปกันเลย เด้พี่น้อง <coughs> ฮอดแล้วเนาะขี่รถบอฮอดหาที่ซ้ำ
คนก็หลายพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวไปเบิ่งก่อน
อืม
เดี๋ยวยังก่อน
ฮอดสามสี่นาทีซ้ำพี่น้องฮอดแล้วบุญนะแห่งใกล้ๆก็เหมือนกัน
คนหลายแต่ก็คือสิบ่ดูเดือดคือมื้อนั้น ป้าเฮ้ย ว่าแต่บ่หลายกันหลายอยู่เด้อ เนาะ หลายพี่น้องเอ้ยคนหลาย อารมณ์เด้อนะว่าจังเลย ไปหาเราซื้อเกิบราคาถูกๆมาใส่ก่อนเฮาคนประหยัด
คำแก้วดวงใจ ล่ำแล้วเฮ้ย
รับแล้ววะ
บาดนี้ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ส้ม บทฟ้อนนาฏศิลป์จากพระเอกพรวิไส เป็นจังใดก็ขอฝากแห้งจิตแห้งใจ บ่าวพรวิไสไว้ในอ้อมใจเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องชาวบ้านโนนสมบูรณ์เฮา
บ่ได้ ย่านคนว่าไม่ทันสมัย ก็แล้วแต่ตามใจ ได้ทุกทางบ่ขวางเจ้า ดอกวาสนาเก่าคอยดีดคอยคานอันก็ตายบ่ออก อายคนกระจอกบอกไล่สามคำ ก็แล้วแต่ โอ้ยนอนายนอนายตายตายเทหัวใจเป็นแผลยืนเศร้าเขาหวังไปควงคู่ไม่อยู่บ่เคยเบาสักไปขอบหน้าหอดบ่ว่าจะคำสั่งใจลำลังสีกาวาสนาไอ้มันบ่ถึงถึงเสียเจ้าให้เขาไปของน้ำตาน้องสัวน้องตัวจนเหลือคนต่ำต่อยน้ำตาหน่อยนางแนบเจ้ายิ้มแย้มอายเป็นผู้นอนสมเจ็บกระผมข้างในเสื้อใจใส่ทอ โอ้ย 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 ละเพิ่นว่าแสงเอ้ยแสง ละเพิ่นว่าแสงนอตาน้องสาวคนงามยิ้มให้พี่นอละนาง มาบัดนี้อายนี่อยู่ถึงเวทีอทรง เสียงลำให้มอมน้อง โอ้ยตาจอง ส่งใส่แฟน ส่งใส่แฟนนอนนางโอ้ยโอ้ย โอ้ยน้องโอ้ยนา โอ้ ย ละนา มาบัดนี้หมอลำดีโอ้ยมาแล้วเสียงแซวแซวกองสนั่น ละพวกสาวสาวน้อคุยกันมาฟังลำขณะนี้แฟนเคยส่วนบ่อย ละสองพันสองคนแห่ง วีน้อยวีปีใหม่สิมาถึงนี้แล้ว อีกบ่หึงแฟนคงจำผู้ที่ลำอยู่ถึงห่าง ละสาวตะวันที่ไม่ยิ้มทรงเห็นใจอ้ายพี่ สาวเคยฝากหักไว้ ส่ง ยิ้ม ให้พี่ใส่ โอ้โอ้โอ้ โอ้ย ละยางน้ำกันลายลายหนอลายลายอายนี่อยู่ถึงเวทีนี้แล้ว แล้วปีนี้แฟน ละจำแนวเด้อเด้อน้อง สุขสาครน้องเคยจองแต่หัวคำนี่แล้วละแม่นหมอลำอยากขอฝากเสียงลำน้อยน้อยโอ้ย เมื่อน้ำน้องนะโอ้ย ผู้ ห่างไกล โอ้ยน้องละแฟนโอ้ยโอ้ย โอ้ยน้องโอ้ยนะ โอ้ ย ละนา สบายดีพี่น้องพ่อและแม่ทั้งหลาย ยิ่งหรือซ้ายมาฟังล้ำห่วงกันในคืนนี้ และน้ำของหลานจำใบน้ำพันใส่เป็นซื้ออยู่น้ำพระพ่อเจ้าพ่อแต่แม่บิดานั้นหลับก่อนก่อนจะไปกันอยากลืมเมียเขาให้เพื่อนแน่ โดขึ้นมาเด้อแม่เด้อ เป็นอย่างเฮ็ดให้สายลงเออ น้อย นี่มาคอยตัวอาย บอกบ่บ่มีไผ จนตัวอายนี่ดงดือ หักเงือบ่ใจบ่เด้อจังได้เห็นจังได้ฮู้มีผู้สอนก่อนพี่สายเอ้ย สุขใจฉันได้พบเธอ ได้รักเธอสันนี่สุขยิ่งนะ ฉันก็รู้ว่าเธอก็รักว่าเธอก็รักรักฉันเหมือนกัน สองเราสองคนหนึ่งใจ ยิ่งเสียใจเราก็ยิ่งผูกพัน ความรักเราเริ่มเบ่งบานเหมือนดังสวรรค์พร้อมใจยินดี ต่อมาผมได้ดูพวงหญิง ทุกทุกสิ่งฉันจึงทำที ไม่รู้ ว่าผัวเธอมี ไม่รู้จะทำไงดีเพราะตัวฉันนี้รักเธอแล้วหมดใจ กับมือของอายเดี๋ยวเว้นของเธอแล้วมาพอพูดบานกับของอายเดี๋ยวเว้นของเธอแล้วมาพอพูดบานได้ฮักกันสำนี สำนีละลาลานอันจอดคิดตอนตอนละล้ำแต่เมียเก่าหลงละโมหักเธอเบิดเดียวใจใส่แป้วยังมาเห็นละมาหัวกากแงมคิดจังสี่ละหัวกากอาย มารักฉัน ทำไม รักทำไมรักฉัน ทำไม เธอก็รู้ว่ามีผู้ใจ รักฉันไปเพื่ออะไร มารักทำไม ให้ฉันชอบตก อกใจให้ลืมตัวเธอ ยังรักละเมอทุกวันทุกคืนที่รักที่รักของคนอื่น รู้ไหม ฉันนอนซื่อต้องข่มใจฝืนตัดจากใจ เรา คอยเหงาบ่มีสดชื่นคอยเหงาบ่มีสดชื่นคำคืนบ่เป็นแต่อยู่ตัวพี่สายเป็นเพียงแต่สู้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 สาวบ้านเพิ่นยอยันตั้งแต่พาละความรักที่มีตัวไอ้นี้มา ไม่เกินไป รักเพียงไรต้องเสียใจจากเก่าคิดถึงเมียเขา เมียเขาเอ่ย อย่าลืมเด้ ขอบใจเลยเด้อสำหรับพวกมาได้นำใจ
เออ คือเออเขาบอกท่านได้ถามกันเออ พอแต่มาถึงแล้วเสียงเซลเซลหมาห้องใส่ วังเว้นนี้คอยขี่ใกล้อยู่แคมหัวเราหมคามหางเลย หมามันแบบว่าไอ้ไอ้ไอ้แบบว่าคนขี่ใกล้คนขี่ใกล้ เออขอถามแน่ทางน้องมีแฟนแล้วหรือบ่ เอาบ่ไอ้รูปล้อไปเป็นผัวอีน้องไปนอนสอนเป็นอยู่เฮือน นอนซื่อๆได้บ่ได้เฮ็ดอีสังไหน เขาไปนอนซื่อๆ ในกูล่ำหอใช้ละปะคำ อ๋ออยู่เฮือน ว้ายไม่เตะฝ่าวเดากูสิลงมาเลย บางเว้นนี่มาขี่เฮือนมันย่างลงน้ำหลัง ว่าไอ้ซื้ออีสัง มาก็ยังจักถามหากว่ามึง ไม่สั่งไอ้พ่อใหญ่ สบายดี เออ อยู่ดีพี่แห้งเด้อพ่อใหญ่เออ ฮะ แต่แต่กะยาเถอะ เนี่ยพ่อใหญ่นี่เดี๋ยวว่าเบา ไปหลงหน้าหลงหลังอยู่เลย มีอีสังคือว่าหัวแต่แท้หัวตื่นเทินโอ้ย จะเป็นสาเป็นโพเป็นโพ สวัสดีพี่น้อง ผู้ค้านี่ก็บอกคนบ่แม่นคนอื่นคนไกล คนสระไอ มือบอดกับสระไอ มือไว้หมอน่ะ พอเดียวกันแนะนำแล้วก็ซื้อว่าจอยอาเวจีโอ้ย ผู้ใดดีตั้งชื่อให้ นามสกุลกับเป็นตายานเป็นตายานผู้ค้าก็อยู่กับอ่า พ่อเศรษฐีบุญท่าน มีน้องไส้สองคน มื่อนี้ก็อุ้ยอีพอเราสิหายคือเก่าหะละ คอยว่าสิพาไปหาเรา อย่าเราใส่ เอา ไปเตะๆในหำจักหน่อย โอ้ยเราเราพี่แต่หัว จักเป็นอีสังจะดอกเพชรเขารอหมดเลยอ๋อหัวรู้เจ้าเฮ้อ อ่ะเต้ยเต้ยเต้ย เออไปไหน เอามาฟอนแล้วกันมาเนี่ย คือมะนาวเท่าดอกมาเนี่ย เอาลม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 เอาลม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 เอาลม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 มาไปลมมากับลมพวงกุด ตีไม่ดีตีตีน ตีไม่ดีตีตีนนะ เดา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  เดาจึงได้กะบ่หลุดเดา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 จึงได้กะบ่หลุดเดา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 ที่สาวน้องสักที่สักน้องสาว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 สักสักสักสาวสาวสาวสักสักสัก สักสัก ว้าย อย่าแต่อันนี้คือว่าเดาอยู่อย่าแต่กูดัง เดาวะ
พี่น้องเอ๋ยเป็นคนเลยเมืองลานสนุกอ่านสนุกกิน อันทรัพย์สินก็มีหลายห่างกายก็งามโก สอยทองคำพ่อบรรโจเต็มโตเรื่อมหยาบหยาบ พอบุญท่านพบสิไขปากอ่านไปหวานเบาสู่เพิ่นฟังเบิ่งกันดูพอบุญท่านเอ่ย งามแท้เด้ นางน้อง แก้มแดงแดงท้ายคำลา สาวแม่หางลูกสาว สั่งมางามกะดออยากขอเข้าห่วมนี้มา แล้วมาทั้งน้องล่ะเอาหัวแต่เยาไว้ บัดเขาป่าหนีไก่สั่งของงามแท้เด้ นอ ไอ้นี่ไม้ปองสา สาวลูกสาวมาเป็นคู่ ก็ดูแลลูกน้อย สามคนนั้นได้ทำเฮีย
นอนางนอ เอาจำยาวลูกกันได้พี่น้องเด้อบัดนี้ พระเอกใหญ่ออกไปแล้ว พระเอกน้ำหนักร้อยแปดสิบโลพุทธันเนาะ บ้านแห่เงินถือว่าไทยเอาเมียใหม่ก็ได้ลูกสามคน บ่ต้องกำบ่กำไม่ยากให้มันลำบากรักน้ำดังไฟ แต่งงานแล้วมีลูกไว้ใส มันแสนภูมิใจหักแม่นางลูกสาว ผ่านสายไอ้บ่สะเทือนมันบ่ได้เจือนคือตะฝั่งเซ ขอเพียงเอาเข้าใจกันร่วมกันสร้างฝันก็ถึกใจแล้วเด้ เจ้าโอเคให้ก็โอเค บ่ได้โดนเดลืมใจหากนา โอ้แม่ห้างลูกสาวน้องมีความงามสำนักมีเห็นบ่ ผิวพรรณยังจึงยังถึงนับว่าเป็นหนึ่งบ่มีไผทอ ยังไปลอยคือใจกระดอ บ่อยากไปต่อก็เข้าใจเอาเอง น้องเก่งเวียกเงินการสร้างเก่งในทุกด้านที่อายต้องการเก่งทางเมียเงินการสร้างว่าแต่ทำงานก็ยินน้ำคอยรอ มันจริงใจตอนถามว่าเหนื่อยบ่อายหักแงงกะดอถือใจน้ำนอน ตอนกินข้าวก็มีความอบอุ่น ลูกสามคนนั่งยิงกันใจลายยามใจผ่อนห่วงไว้ เมียแม่อ้างคือใจคักแห้งหลายพอสบายหลายเด้พอเสือลองเอาแม่ ใจแม่หักเพียงน้องนางแม่นางลูกสาวบ่ต้องน้อยใจถึงหัวเจ้าปะลาไป คุณเขาบ่หลายบ่ได้อยู่กับน้อง ลูกสองง่ายหักมาหมดแล้วขอเพียงน้องแก้วแม่ห้างลูกสาว อย่าน้อยใจไปเลยคนงามให้เฝ้าติดตามหาเพียงหน้ามน คนเขาเอาว่าทางเขามาไกลอาเอาเมียแม่ห้างทางอ้ายบอกแค่ ต่างประเทศผู้เจริญแท้แท้ก็ยังมาคือกันเขาเป็นคนสามัญ ที่มันยัง ไปเลยน้อง เอามันมวนน้ำกันได้พี่น้องเด้อ เอาขอบคุณขอบคุณเอ่ยใหญ่หลายหลายเนาะ อยู่ดีไม่แห้งเอ่ยอยู่ดีไม่แห้งอาโศกมานโศกมาน เอาขอบคุณขอบใจเด้ออีแม่อยู่ดีไม่แห้ง พอกันได้เรื่อยได้เรื่อย เอาฟังลำเรื่องก่อนเสียงแหบแหบวันนี้พี่น้องเอ่ยแต่เวลาล่ำบ่แหบเว้าแหบซื่อๆ